สวัสดี เอฟ ซี ช่างเอี๋ยวลั่นทุ่งครับ วันนี้งานบุญแตกไปหนึ่งเส้น โอ้งัดใหญ่เลยครับ <laughs>
เฮ้ยมีน้ำไหมวะ
น้ำ
น้ำน้ำขวด
น้ำแบบไหน
น้ำขวด
น้ำแบบ
นั่นแหละ
นึกว่าแต่นึกว่าแต่น้ำหงทอง
เออ งานนั้นมีทุกวัน
โอ้ไปงานบุญวันนี้เปลี่ยนยางไปเส้นหนึ่งเลย ช่างเอียวครับนี่ มาตรฐานครับ โอ้ไม่ได้เปลี่ยนเอายางเอายางอะไรเอายางอะไรใส่
อะไรชิ้นหนึ่ง
แต่ก็ <laughs> โอ้ กระทะเบี้ยวเลยครับ เอา เฮ้ย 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 ไม่ออก ตอนนี้ก็อยู่อูเซรินครับ อูอูเซรินดัมซิ่งครับนี่อยู่ตรง ตลาดไอคิว ตลาดไอคิวเมืองใหม่ครับ
รุ่นเก่าบอกตรงนั้นเป็นตัวเก่า มันไม่ใช่ของไอ้ชุบไปไก่นะเป็นตัวน้อย
ถ้าปุยกล้วยไก่ขึ้นแล้วนี่
ที่ตวัดแล้วเอียงมันขึ้นแล้ว
โน
เอาสบายใจ
โอ้สปาร์ต้าเลยบนน่ะ หักไหมน่ะ
อ่า
<laughs>
อ่ารายการละอ่า
โอ้ เออจะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้วนี่นี่เอา จะออกแล้วจะออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วโอ้งานเหมือนยางรถมอไซค์เลยอะ <laughs> เออ
รู้แล้วว่าลืมอะไร
ไหน
ลืมเคาะ
ไม่ซักมันก่อนไหม
เอาต้องเคาะด้วยป่ะ
อ้าว
โอ้
เพราะว่าอีกข้างหนึ่งมันไม่ขึ้นมา ไอ้นี่
ปรับให้มันเคาะก่อนว่าอีกข้างเนาะ
นี่ไม่ได้เคาะไงเห็นไหม
เออลูกอินเตอร์ก็มี เออลูกอินเตอร์ลูกแม่
<laughs>
เออตาชื้นนี่ชื้น
เอาเหยียบลง
ไม่ลง อย่าไปเหยียบบนคลิปนั้นนะ
เอาต้อง ต้องต้องเอาอะไรใส่
ไม้มันต้องเหยียบไง
อ๋อตีป่ะ โอ้เออวะ โอ้ นี่ประสบการณ์ <laughs> แต่บางคนไม่รู้ขึ้นเหยียบอยู่นั่นแหละ <laughs>
คุณมาก็ไม่ใช้หรอกอันนั้นอ่ะ ใช้แต่นี่ อันขึ้นบนวะ โอ้พี่เนาะ
เออจะออกแล้วนั่นน่ะ
เอออาน้อง เดี๋ยว เอา
เออ เออออกง่ายว่ะ
เออนี่
<laughs> เออ
ยี่สิบบาทใช่ไหม เอาขึ้นรถเลย
เออ
ร้านของเก่าขายตรงนี้ยี่สิบบาท
<laughs>
แต่ว่ารถไม่เอาแล้ว ตัวหนาตัวตัวตัวโหลตัว
อู้ บุบได้ไงวะ
ตัวหนาเลยนะนี่
อืม
อันนี้คือเอเดิมๆจากรถเลยใช่ไหมตัวนี้นี่
ใช่
โอ้ยังบุบได้อะ
เหลือโบ สภาพมันเร็ว
ใครมีวิธี ทำให้กระทะ ตรงคืนหรือว่ามีร้านแนะนำหน่อยนะครับบอกหน่อย ที่เดียวมันก็ตรงเนาะ
ทีเดียวเลยตรงนี้มันก็ไม่เท่าไรหรอกไหน เนี่ยเอด้านล่างไม่เท่าไรหรอกแรงจุดนี้แหละ
เขาไปดัดกันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ดัดกระทะ
มีแล้วแค่โค้งไงมันเลย
มีร้านไหนรับทำบ้างนี่ดัดกระทะ รถพ่วงเนี่ย
หนัก เฮ้ยทำไมกระทะหนักมากเลย
อะไร
หนักดี ตัวเหล็กเนาะ <laughs> เหล็กหนาด้วย
พี่เนียมนาเรา นา มันจะกระทะมันหนักเลยพี่เอ้ย
ห้าสิบถึงไหม
ประมาณนั้น ประมาณห้าสิบโล
ก็แค่นี้ก็เท่าไหร่แล้วนี่
ให้เขาโชว์โชว์กำลังก่อนลงก่อนลง
ถ้าไล่ ถ้าไล่กระทะได้อีก อู้ได้ได้น้ำหนักอีกเลยนะ
มันหนา
มันหนา
เดี๋ยว
ต้องเอากระทะอันนั้นอะกระทะปีเนียม กระทะแต่งอะ อันนั้นอันนั้นมันเบาไหมตัวนั้นอะ
ยกมือเดียวก็ได้
โอ้แล้วมันทนได้ไงมันเวลาตกหลุมตกอะไรมันไม่แตกไม่อะไรบอก
ถ้ามีเนียมนะ
ถ้าตัว
มันก็
เบาอ่ะ
ถามว่ามันแตกไหมมันก็ไม่แตกนะ ทำไมญี่ปุ่นมันใช้มันก็ใช้อยู่นะ
อืม
ใช่ไหมริน
ใช่ใช่
เออมันก็น่าใช้นะมันเบาเนาะมันก็ลดน้ำหนักได้อีกขึ้นเออขึ้นของได้เยอะอีก
ใช่
เขาก็ใช้น้ำหนักเกินอยู่เลยรถเขานะ
<laughs>
คนขับมันดื้อ คนรถดื้อ
เออโต้งขัน
โปรติดอู้ อ่ะต้องเสียค่าน้ำปานะแล้วนี่
เออเดี๋ยวส่ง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 ลิงอยู่ใต้รถด้วย
เออ ขันด้วยท้ายด้วยเออไม่มีใครทำได้หรอก เอาดัน
แล้ว พอพอ
<laughs> โอ้เอา เจ้าของรถทำเองเลย เอาฮึบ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 แตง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  แตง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  มันสตาร์ทรถไถอ่ะ
ทำเหมือนคนมีแรงเลยวะ
เออ
กัดฟันด้วยกัดฟันด้วย
โอ้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนี่ ทั้งรถเสียแม็ก <laughs> ก็พอแรงแล้วอะ
แรงจัดแรงจัด
เออแน่นแล้ว
ฉีดน้ำมาไหน
ครับ
จัดไป โอ้ล้างมือล้างมือ
ทำแล้ว
ไอ้ยาฉีดแรงวะ นี่ล้างมือ
นี่นี่แฟบนี่เอาเอาฉีดให้
เอ๊ะ
พอไอ้โต้งพอ ไม่อะไรไม่สะอาด น้ำ
โอ้นี่ปรุงอย่างดีนะแฟบนี่เอาไว้ล้างมือนี่
สไลด์ผสมเส้น
นี่อูเซรินครับแวะได้ครับ อยู่เยื้องตลาดไอคิวครับ
อืม
นี่
ขายไอเจ็
ดู ยางอะไรยางใหม่ยางโอ้มีหมดมีหมดครับมีหมด
มีแต่หมด
<laughs> มีหมดมีหมด
ร้านนู้นน่าปิดหมดเลย
เออ
มีหมดยกเว้นแท็ก
เรา
แมคโครแท็กรถเกี่ยว
พี่พุทธแกก็มีความน้อยใจเหมือนกันว่า
อืม
มี เอฟ ซี ดราม่าเรื่องเราไปทำบุญ
อืม
แล้ว
ใช่มันก็
มันก็เรื่องปกติเนาะ
ถามว่าคนจัดนะ
ไม่ได้ทำทำไม
บางบางคนเรามันน้อยใจนะ
เอ้าทุ่มเทเนาะ
ใช่เรา
อืม
เราตลอดนะ แล้วมาโดนแบบนี้พี่พุทธแกก็น้อยใจบางคนก็น้อยใจไม่ว่าแต่ใครหรอกเนาะ
ทุกคนเลยพี่เอ
เออ้
ย
พอเราทำไปปุ๊บ คนนั้นก็พิมพ์มาอย่างงู้นไอ้คนนั้นก็พิมพ์มาอย่างนี้อย่างนี้งุ้นนี่นั่น
ไอ้พวกเซียนคีย์บอร์ดนะ
เออ
อืม
ต่อไปเราก็ยังไงดีไม่ต้องทำเลยดีกว่า
มันต้องทำ
เออ
ทำมาหากินอย่างเดียวพี่
เออทำมาหากินเลยทีนี้
อืม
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 เนาะ
รอยเขาเรียกร้องเราให้จัด
ใช่
อืมจะได้ไม่ต้องดราม่าอืม
มันก็
อืมก็วิ่งงานอย่างเดียวทีนี้เนาะไม่ต้องเสียเวลาด้วย
อืมอืม
นี่ถามว่าผมเสียไปเท่าไหร่เอาเนี่ยเนี่ย
อืม
อืม
ถามว่าผมอยากให้มันเกิดไหมอยากให้มันเป็นไหมไม่มีใครอยากให้มันเป็นหรอก
อ่า
ก็ยางด้วยกระทะด้วย
ไม่มีหรอกอย่างนี้
เออ
ยางด้วยกระทะด้วยน้ำมัน
เรา
เออราวนู่นอีก
หมดอะ ทุกอย่าง ต้นทุนทั้งหมดทุกอย่างต้นทุนทั้งหมด ไปก็ ให้พวกที่ดราม่านั่นแหละให้มันไปทำดีกว่าไหม
ให้ให้แต่มันทำเหอะพูดอย่างนั้นนะ
อืม
เออเอาอย่างนั้นดีกว่า
มันมันขยับออกจาก
ขนาดเราไปช่วย
ออกจากมุงหรือยังพวกนั้น
ขนาดเราไปช่วยเน่ไม่ช่วย
<laughs>
ไม่ชูล
เออ
ขนาดขนาดเราไปช่วยพวกน้ำทงน้ำท่วมก็
ผิด
ผิดอีกว่าเรา
คนหลับคนนอนไปน้องเท่ๆเนาะมันผิดเนาะ
หลายอย่าง ใช่ ก็หลายอย่างเนาะ
อืม
นอนอยู่บ้านไม่ดีเพราะถ้าไปแล้วผิดขนาดนั้น
ก็เลยตอนนี้เราก็คิดนะคิด จะเดินหน้าต่อหรือว่า จะพอแค่นี้ไอ้นั่นก็พิมพ์มาพี่เอาไปช่วยงานบุญวัดนี้พี่เอาช่วยงานบุญวัดนี้
อืม นั่นแหละ
เออ
แต่ทีนี้ เราไปทำแล้วหลายคนที่ไม่ได้ช่วยอะไรน่ะมันมาไอ้นี่
ขออย่างงู้นขออย่างนี้ พอเราทำเสร็จปุ๊บ
คนโล
คนเราซ้ำเติม
<laughs>
เออไปตรงๆไปเลย
อืม
นี่สมน้ำหน้าแล้วนี่สมน้ำหน้ามึงสมน้ำนี้
อืม
มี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 อยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วนี่
มีแน่นอน
มีอยู่แล้ว
นี่ยางแตกเส้นหนึ่งนี่
อืม
สมน้ำหน้าเป็นแถบเลยนี่
มีแน่นอนมีแน่นอน
รอดูได้เลยมีมีอยู่แล้วครับ
การันตี
ไม่เป็นไรครับเราก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่บางคนก็เข้าใจ บางคนก็อย่างว่าแหละเราก็ น่าจะเบาลงแล้วตอนนี้ ไม่ต้องทำแล้ว
ห่างๆบ้าง
ห่างแล้วทีนี้ผม
อืม
ไม่อยาก จะคิดอยากจะใครอยากจะทำยังไงก็ทำ
นี่หมดไปเที่ยวหนึ่งแล้วนี่ค่ายาพวกนี้
เกิน
เกินเกินจูสองสามเที่ยวจะอยู่ไหมนี่
เพราะกระทะ เท่าไหร่อะ
เออกระทะอีกหนึ่งอืม
กระทะเอาตีไปเลย พร้อมชุบพร้อมอะไรก็เป็ดพัน
เป็นเก้าพันแล้ว
ตีไปเกือบสองหมื่น
แปดพันกว่า ชุดเนี้ย
เกือบนะเกือบ
อืม
กระทะ อ่ากระทะด้วย
กระทะด้วยยาง
กระทะก็ตีไปอ่าถ้าชุบด้วยก็ ชุบก็สี่พันกว่าบาท
ใช่
อืม
สี่พันบาท
กระทะก็สี่พันห้า
อ่า
เกือบหมื่นแล้ว
อืม
ยางอีกเส้นละหกพันกว่าบาท
อืม
อ่า เสียเวลาอีก
ตีไปก็สองหมื่นนึง
อันไหน
ไหนจะค่าดินเราอีก
เราขนทำบุญเราดิอืม
คนอีก
อืม
นี่คนมาม่ากลับด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่ มาม่าเต็มบ้าน
อืม
<laughs> กดมาม่า
มาม่าเต็มเลยใช่ไหม
ทั้งมาม่าปลากระป๋องเลย
อืม
ใช่ มาม่าเต็มเต็มรถเลยทีนี้
<laughs>
อาการสาหัสอย่างนี้ด้วยมาม่าแน่นอน
ยับเลย
เออ
เดี๋ยวผมไม่มีไว้หรอกพี่ไม่ได้มาม่าเลย
ก็ไม่เป็นไรครับก็ เราก็ไม่มีอะไรมากมาก
อืม
มากมายครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม
ที่เข้าใจและ ให้กำลังใจช่างเอี๋ยวบางคนนะครับบางคนก็อ่าโอเครู้เรื่องรู้กันตามนั้นนะครับบางครั้งไม่ได้ไม่ได้ว่าช่องเรานะ
อืม
ไปว่าช่องอื่นนู่นถ้าแน่จริงก็มาพิมพ์ว่าช่องผมนะครับ
อืม
เอฟ ซี คนไหนที่เห็น
อืม
พิมพ์มาแคปมา จัดให้ครับ เดี๋ยวผมจะ
รู้กันอืม
ทำคลิปว่ายังไงว่าใครยังไงยังไงพิมพ์มาแบบไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนี่ครับขอบคุณ
อืม
เอ่อ
เซริน
เสียรินนะครับที่
ครับเซริน
ช่วยดูแลนะครับขอบคุณนี่ไม่เอาตังค์ด้วยนะ
อ่า
ใช่ไม่เอาตังค์
เองครับกันเองกันเอง
กันเองทีมงานครับนี่ก็สายบุญแต่พอดีวันนี้เขาเขาวิ่งงาน
ไปไม่ได้ครับ
อ่า
ไปไม่ได้ก็ใคร เส้นสุรินทร์ก็สามารถแวะ มา
ครับผม
ปะยงปะยางได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ไหม
แล้วแต่ครับ
ก็แล้วแต่ถ้าถ้าแบบฉุกเฉินจริงๆเราก็
ครับฉุกเฉินช่วยได้ครับ
ช่วยได้เพราะว่าเราก็อาชีพรถบรรทุกเหมือนกัน
ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละก็เส้นสุรินทร์เลี่ยงเมืองนะเลี่ยงเมืองสุรินทร์ หวานเจี๊ยบ
เยืงเยืงไอคิว
ครับหวานเจี๊ยบ ปะยางเสร็จก็ไปไอคิวต่อครับ
อืมตำนานสุรินทร์ต่อเลย
เจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ